ตัวแรงครับตัวแรง มาแล้วครับ <laughs> กับเจ้าอ้นครับ จีดุย เจ้าอ้นตาตีบ อ้น จากไรนะ เบิดไป เมื่อเขียวออกมาไป เมื่อเขียวออกไป ยังเดี๋ยว จากไรเนี่ย เจ็ดสอง ปัดตัว ใส่หลายครับคุณนะ เสียง คอดังออดแอดออดแอดออดแอดอยู่ โชว์แน่โชว์แน่ เฮ็ดดีเฮ็ดดี เออเอาแล้วคน พุ่งครับพุ่ง ทีเด็ดภูธร สโลแกนครับ จีดุย ร้านเก่าร้านเดิมครับ นี่ครับเจ้าลักกี้ซองร้อย สี่ครับ วางเครื่องมาไหมครับสามยี่ครับ เปลี่ยนหัวใจเอาไหมอืม เอาตั้งลำไหมตั้งลำไหม สุดยอด <laughs> คือเกือบหน้าไงเนาะ เออโชว์ดีเลย เหมือนตาเนี่ย ปดาวแล้วเอาแล้ว ปดาวเอ้ยสุดยอด เออ อ่า มีเบรกหลังเนาะ รถมีเบรกหลังเนาะ <laughs> หน้าไงดิ
ต้องใส่นี่ตัดด้วยเนี่ย
ฮะ
ใส่นี่ตัดด้วยเนี่ย
ต้องใส่ไหนตัดแล้วต้องต้องพุ่งต้องยังแล้ว จังเสียไหวเนาะ เครื่องนิ่มมีเลยวะ งานนี้รถ เกินว่า รถไถใหญ่ครับ เพราะว่า ต้องใส่เดวลิกแล้วอัน หนักพอด ยกบ่ขึ้น ใส่มาเป็นตันมาเนาะ ก็ได้เอ้ย โชยเลยวะ รถไถใหญ่มาเทไทยครับ แอล สามสอง สามสองหนึ่งแปดครับ สเปเชียล มาครับ มาคู่กันครับ แล้ว เกือบเต็มแล้ว ใกล้เสร็จไปเบอร์ของคนน่ะ
เดี๋ยว
ใกล้แล้วเห็นมั้ย ถ่ายก็เก่าแล้ว <laughs> ของไง หลังหมูเก่า
มันเลยเสียเลย
เจออีกแถวนึงดิ
เต็มเต็มเลย
ป่าตัว
มันก็จะลาก
วันนี้ลากเดีย
มาแต่หาเก่า
อ๋อ
เออ
เบอร์ไม่เบอร์ไอ้ดำเบอร์ใด
เออ
ยี่แปดเดีย
อืมตามมาหาพูดก็มาใส่ ยี่สิบแปดเต็มบ่ไหล
อ๋อ
อ้าวดีที่หลายแต่ว่าปะ เรือเต็มเบอร์
เรือเต็มเบอร์เนาะ แนวกันที่ดีวะ เกือบนาไงดิ
เสียเลยเสีย
เรือเลี่ยมแมว
เสียภาพหมด
ทีเด็ดภูธรเนาะฮะ
เสียภาพหมดเลย
<laughs> หน้าไงเนาะ
มันดีดตับลงไปเลย
เห็นเห็นในคลิปพอดีอะ
เรือเดียว
ฮะ
เรือเดียว
แมนไอเรือว่าเดียว
เดี๋ยวฝ่าแล้วหา
หลังโมก็ก่อนละ ป้าของไหนนะหลังโมนะ
ยอดมวย
เบอร์เลี่ยมเนาะ คนน่ะ เจ้าล็อกกี้ครับคนน่ะอีกกองนึงอยู่คน ประมาณสี่สี่ตัน ห้าตันเงิน มีประมาณสามสี่ตัน เที่ยวเดียวเบิดเยอะดอกเนาะไปเตี้ยเนาะรอบนี้ วันยัดบ่เบิดเนาะ
โอ้วัน โอ้บักหลาย เที่ยวแรกก็สิบห้าสิบหกตันเที่ยวแรก
เที่ยวแรกสิบห้าตันเด้อ
เที่ยวสองได้อยู่หกเจ็ดตัน
ยี่สิบกว่าเนาะ บ่เบิดแล้ว ต้องรถใหญ่กว่านี้ จอดครับ